Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เพนนำเสนอเมนู ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆแบบบ้านๆเราทำทานเองนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ พร้อมเครื่องปรุงค่ะ หน่อไม้ต้มนะคะ ไข่ไก่สองฟอง กระเทียมพริกสดซอย น้ำตาลน้ำปลา ผงปรุงรสซอสหอยนางรม แล้วก็ต้นหอมค่ะ เราพร้อมแล้ว เครื่องปรุงพร้อมแล้วนะคะ วัตถุดิบพร้อมแล้ว เราเตรียมไปผัดกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมนะคะ กับพริกซอยค่ะ ไปผัดให้หอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ไปหนึ่งฟองก่อนนะคะไข่เริ่มเหลืองแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะทุกคนผัดเข้ากันแล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ไปอีกฟองนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะทุกคนผัดเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะทุกคน ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่มากน้อยตามความชอบเลยนะคะ ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันจนแห้งนะคะทุกคน ผัดหน่อไม้สุกแล้วก็เริ่มแห้งแล้ว ก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆเราทำทานเองค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน น่าทานไหมคะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching my friend.
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's